เทศบาลตำบลบางปู จัดโครงการวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ที่บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลบางปู อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ นายธีรพล ชุนเจริญ นายกเทศมนตรีตำบลบางปู เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 โดยมีนางสาวปารณีย์ นาคคำ ปลัดเทศบาลตำบลบางปู ในนามคณะกรรมการจัดโครงการ กล่าวรายงาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร เลขานุการนายก สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่จากกองต่างๆ และครู ผู้บริหาร โรงเรียนในสังกัดเทศบาลตำบลบางปู และผู้ปกครอง ที่อยู่ในเขตพื้นที่ตำบลบางปู นำบุตรหลานมาร่วมกิจกรรมจำนวน 2,000 คน โดยวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมของทุกปี รัฐบาลกำหนดให้เป็นงานวันเด็กแห่งชาติ เพื่อให้ทุกส่วนของสังคมได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็กและเยาวชน เพราะเด็กเป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญของประเทศ ซึ่งต้องได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ เพื่อจะได้เติบโตเป็นพลเมืองที่ดี เทศบาลตำบลบางปูได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชน จึงได้จัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2569 ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้พัฒนาด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และสังคมอย่างเหมาะสมตามวัย 2. เพื่อส่ง